สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งกับข้าวค่ะพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเด้อจ้า ฝนตกแฮงแฮงที่หนูให้เบิ่งต้นคลิปค่ะพี่น้อง รอให้ฝนเอี้ยนก่อนก็บ่เอี้ยน ตอนนี้ก็บ่ทันได้หยุดค่ะพี่น้อง ฝนตกแฮงอีหลีค่ะ เมนูแรกก็สิมีผัดวุ้นเส้นนะคะพี่น้อง และอีกเมนูหนึ่งก็จะเป็นขาไก่พะโล้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็อีกเมนูก็คือแกงจืดผักกาดเปรี้ยวใส่หมูสับค่ะพี่น้อง เดี๋ยวหนูสิให้เบิ่งผัดวุ้นเส้นก่อนนะคะ นี่ค่ะ ผัดวุ้นเส้นของหนูนี่ก็สิผัดใส่ไข่ใส่หมูสับค่ะพี่น้อง ใส่เห็ดหูหนูสด แล้วก็ใส่หอมใหญ่ ใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ ผัดเส้นนุ่มๆ หอมๆ ของหนูสิใส่แต่น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลแค่นั้นค่ะ เอาอยู่ค่ะพี่น้อง ผัดวุ้นเส้นแบบโบราณเลย จั่งซี้นะคะ แซ่บค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็หน้าตาหมูสับหนูก็สิบดเองเลยค่ะพี่น้อง ใส่เครื่องปั่นเลยค่ะ แม่บ้านยุคใหม่บ่ต้องสับหมูยากค่ะ และอีกเมนูหนึ่งก็คือขาหมู ขาไก่ค่ะพี่น้อง ตีนไก่พะโล้นะคะ นี่ค่ะ กำลังเปื่อยๆ นุ่มๆ ค่ะ ผู้ใดมัก บางคนเพิ่นก็จะเฮ็ดแบบว่าเอาไปทอดก่อนเลยค่ะพี่น้อง แต่หนูว่ามันกระเด็น หนูก็เลยบ่มักค่ะ กระเด็นแตกโป๊ะปะโป๊ะปะโป๊ะปะ หนูก็เลยบ่มัก หนูก็เลยเอามาพะโล้เลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เปื่อยๆ จิ้มกับน้ำจิ้มนี่ค่ะ พริกตำค่ะ โอ้ย แซ่บค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ กินนี่ร่อนเบิดทั้งกระดูกกระเดี่ยวค่ะ บ่เหลือค่ะพี่น้อง น้ำส้มพริกตำของหนูก็จะเอาไป ก็มีพริกชี้ฟ้าแล้วก็กระเทียมใส่เกลือนิดนึงค่ะพี่น้อง ตำแล้วหนูก็จะเอาไปต้มให้มันสุกก่อนค่ะ เพราะว่าแม่ลาวค่อยสิกินได้เนาะค่ะ ถ้าตำแล้วกินเลยนะ ย้านเพิ่นท้องเสียค่ะพี่น้อง และอันนี้แกงจืดผักกาดเปรี้ยวค่ะ จะเอิ้นเกี๊ยมฉ่ายก็ได้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เปรี้ยว เปรี้ยวอีหลีค่ะ แล้วก็หนูก็จะใส่หมูสับค่ะ ใส่หมูสับลงไป บางคนเพิ่นก็ใส่ซี่โครงหมูค่ะพี่น้อง แต่ว่าหนูบ่มีเนาะ ก็ใส่หมูสับปั้นก้อนหรือหมูสามชั้นก็ได้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ซดฮ้อนๆ แล้วก็บุบกระเทียมพริกไทยลงไปค่ะ ถ้ามีรากผักชีใส่ลงไปแซ่บค่ะ นี่จ้ะ แล้วก็มีข้าวสวยฮ้อนๆ ค่ะพี่น้อง คือเก่าคือเดิมค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทย ตอนแรกว่าจะอัดคลิปไปแล้วค่ะพี่น้อง ฝนตกใส่สังกะสีแฮง เทปันฟ้าฮั่วทั้งฟ้าทั้งฝน หนูก็เลยตัดสินใจบ่อัดคลิป ก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งเอาแบบนี้เลยค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชม มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอค่ะ เพื่อนๆ ทุกคนที่เข้ามาน่าฮักค่ะพี่น้อง ทุกคอมเมนต์ทุกอิหยังที่เข้ามาค่ะ หนูสิตอบกลับเบิดทุกคอมเมนต์ค่ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าหนูเห็น หนูก็สิตอบเบิด อาจจะช้าแหน่ หรือเร็วแหน่ ขึ้นอยู่กับการที่หนูเฮ็ดงานค่ะ ถ้างานหนูว่าง หนูก็สิตอบเร็วแหน่ ถ้าหนูบ่ว่าง หนูอาจสิตอบใช้เวลาแหน่เด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าสิตอบทุกคนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้าพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะ ให้ได้เฮ็ดคลิปอาหารออกมา ฝนตกฟ้ารั่วก็เฮ็ดตลอดค่ะพี่น้อง เอาละจ้า มาละค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะ เมนูอาหารไทยค่ะพี่น้อง